สวัสดีครับผมบัวใหญ่เอบัวเล็กนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละคร choso จาก JJK ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ใน ABA นะครับ ก็ choso เนี่ยจะมี passive อยู่1 passive นะครับ ก็คือทุกครั้งที่แบบว่าเรา break guard ศัตรูเนี่ย เราจะได้ มา1 stack เลือดนะครับ เห็นไหมบนหลังพี่ ซึ่งเราจำเป็นต้องเก็บให้ครบ3 stack นะครับ หลังจากนั้นอ่ะ เราจะสามารถใช้ skill พิเศษได้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะ นี่คือ skill 1เวอร์ชันอัปเกรดใช้ไม่โดน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งพอใช้เสร็จเนี่ย ก็ stack ก็จะหายไปแล้วเราจำเป็นจะต้องเก็บใหม่นะ แต่ มันจะมีอะไรอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับ passive จริงๆวิธีเก็บอีกนิดหน่อยนะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ skill guard break ใช่ไหมเพื่อได้ stack มา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ guard break เราจะไม่ stack นะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราโจมตีปกติครั้งที่ 5 ที่มันเตะ มันจะได้ stack นะครับ เนี่ย แบบนี้ก็ได้ หรือดาวแสลมก็ได้เห็นไหม นะครับ ก็ต่อไปเราก็มาเข้าถึง skill ของ choso เลยดีกว่า skill 1เป็น skill บาลา อย่างนี้เลย แล้วก็ สุดท้ายมันจะเด้งออกไปนะครับ skill 2จะเป็นการฟันรัวๆ ซึ่งมันจะ guard break นะครับสำหรับทีที่ 3 นะ ซึ่งพี่มองว่า skill นี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขากัน2ทีแรกได้ก็โดดออกหรือว่า dash ออกถอยหลังไปได้นะ ต่อไปก็เป็น skill 3หรือว่า skill เจาะโลหิตยิงไปแบบนี้เลย อย่างอนิเมะ skill นี้น่าจะ พี่คิดว่าน่าจะใช้เกือบบ่อยที่สุดแล้วนะ ส่วนต่อไปก็เป็น skill 4จะเป็น skill ยิงเม็ดเลือด ซึ่งระยะโคตรไกลนะ แล้วก็ skill เนี้ย สามารถเอาไว้แบบว่าต่อ combo ได้ด้วย ซึ่งก็คล้ายๆ กับ ดาวกระจายของอิตาจิอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น skill เวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ซึ่งขอให้ดูอ่ะนี่คือ skill 1เวอร์ชันแบบไม่อัปเกรดนะ ส่วน นี่ก็คือ skill แบบเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ มันจะ auto lock นะ แล้วก็จะมีแบบว่า กัดเลือดอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าการ skill เนี้ยมันจะไม่ guard break นะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรามาดู skill 2ดีกว่าขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับ skill 2เนี่ย เหมือนมันจะเพิ่ม damage มาเฉยๆนะครับ เป็นทีละ9จากปกติทีละ8ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าวงมันใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่า เนี่ยทีละ6แล้วก็ทางซ้าย8นะครับ ส่วน skill 3ตอนนี้เมื่อกี้มันจะล็อกหน้าจอใช่ไหมเราจะหันไม่ได้แต่พอเราอัปเกรดนะเราสามารถหันได้เลยนะ บอกเลยว่าสุดโหดไอ้เหี้ยแล้วมันเก็บ stack แบบนี้ได้เลยทุบ <laughs> โอ้พี่มึงรู้เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ต่อไปก็จะเป็น skill 4นะ skill 4ก็จะเป็น skill guard break จากปกติไม่ guard break ใช่ไหมยิงเลือดไปทีนี้มัน guard break แล้ว นะครับ ซึ่ง มันก็จะมี combo แบบว่า combo มาตรฐานที่เอาไว้เล่นกันนะเฮ้ย เนี่ย guard break ส่วน น่าจะประมาณนี้นะครับงัดขึ้น ต่อยลงมา แล้วก็ skill หนึ่ง โอ้เฮีย แม่ง <laughs> ไม่ติด3 stack พอดี ไปแบบนี้ งัดขึ้น ต่อยลงมา แล้วก็ skill 3ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง skill 3ครั้งสุดท้ายนั้นน่าเป็นไม่เป็น two combo นะเราอาจจะต้องเล็งเอาเองนะส่วน skill 1ตอนอัปเกรดนะพี่รู้สึกว่ามันสามารถเอาไว้ต่อ combo ได้นะเดี๋ยวพี่ขอลองแบบ ก็คือ อากาศเบรกใช่ไหม ลองงัดขึ้นแล้ว down slam รอลงนิดนึงเห็นไหม ฮึบ ฮึบ ซึ่งแล้วก็เราก็สามารถเข้าสู่ combo เดิมได้เลยนะ อาจจะเป็นแบบว่า ก็คือ แบบว่าใช้ skill 2ก่อนเดี๋ยวพี่แบบ นี่เก็บ เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ย เหมือนแบบว่า เราต้องรอให้ซูนหล่นไปนิดนึงหล่นไปอารมณ์เหมือนถึงพื้นก่อนอ่ะไม่งั้นมันจะบล็อกได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อควรระวังนะพี่ยังไม่ชินกับ timing มันเลยแบบว่า มันแบบว่า ไม่สามารถแบบว่าตบลงแล้วใช้ได้เลยอ่ะ มันต้องรอนิดนึง นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูร่างโหมดกันเลยดีกว่านะ เฮ้ย ภาพน้องๆมา เฮ้ย นะครับสำหรับ skill 1เนี่ยจะเป็น skill ล็อกเป้านะ แล้วก็เราสามารถ ต่อ combo ได้ ก็คือต่อยได้เลยนะครับ skill 1แล้วก็เหมือนไอ้ stack เลือดตอนล่างโหมดเนี่ยจะไม่มีผลกับ skill อะไรเลยนะครับ กับ stack เลือด แล้วต่อไปก็เป็น skill 2นะครับ skill 2มันจะมี2ครั้งนะครับครั้งแรกมันจะ guard break นะ ซึ่งกดครั้งต่อไปมันจะดึงสกิลกลับเข้ามานะ แต่ก็ มันไม่ guard break ครั้งที่2โอเคไม่มีอะไร ส่วน skill 3เนี่ย มันจะเรียกกงจักรออกมานะแล้วก็ยิงไปมันจะ guard break นะถือว่าเป็น skill ที่ดีมากเลยนะแต่ไม่ได้ยิงได้รัวๆแบบนี้นะครับ ของพี่มัน เปิด cooldown อยู่ นี่ เฮ้ยผิดอัน ยิงแล้ว cooldown มันก็ เร็วอยู่นะ ก็เร็วอยู่นะ ก่อนแปลงโหมดปั๊บ โหมดใหม่ ส่วน skill สุดท้ายซูเปอร์โนวา ก็เป็น skill ล็อกเป้าเหมือนกันครับ เห็นไหมมันจะ auto ล็อกเอง ส่วน combo พี่คิดว่า น่าจะเป็นแบบนี้นะหรือเปล่า พึบพึบพึบ อาจจะใช้ Supernova Ladder มีดาว slam แล้วก็ skill หนึ่ง แต่แค่นี้ก็ <laughs> ก็น่าจะตายแล้ว แล้วก็ใช้ skill สองแทนอะไรพวกนี้ก็ได้ push นะครับ ซึ่งตอนนี้ skill โจโซน่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าพี่ไม่พลาดอะไรไป ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบีกดเคบอมบีต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆไม่มี pvp แล้วจ้ะพี่เล่นเกมนี้กระจอกมาก